สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าว เกี่ยวกับการเยียวยาโควิดรอบสองนะครับ วันนี้เป็นโครงการของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ จะเป็นโครงการมสามสามเรารักกันนะครับ โดยจะได้รับ สิทธิ์คนละ สี่พัน บาทนะครับ โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับ มีสัญชาติไทยนะครับ เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่ได้รับสิทธิโครงการเราชนะนะครับ ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงิน รวมกันทุกบัญชีนะครับ ไม่เกิน ห้าแสนบาทครับ โดยกำหนดการลงทะเบียนเป็นดังนี้นะครับ เริ่มลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนานะครับ ผ่าน เว็บมสามสามเรารักกัน ดอทคอม นะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จนะครับ วันที่ แปด ถึง สิบสี่ มีนาธนาคารจะทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับ และให้เราเช็คสิทธิ์ ลงทะเบียนเป๋าตัง วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนานะครับ โดยเงิน วงเงินจะเข้ารอบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้ จะเข้าทุก ทุกวันจันทร์นะครับ จันทร์ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า ห้า เมษายน สิบสอง เมษายนนะครับ รอบละ หนึ่งพัน บาท เป็น สี่พัน บาทนะครับ เริ่มใช้วงเงินคือ ยี่สิบสอง มีนา ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาครับ สามารถสะสมได้เหมือน เหมือนเราชนะนะครับ สำหรับวันที่ สิบห้า มีนา เมื่อท่านมาเช็คสิทธิ์แล้วมันไม่ผ่านนะครับ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ตั้งแต่ สิบห้า มีนาถึง ยี่สิบแปด มีนานะครับ ยี่สิบเก้า มีนาถึง สี่ เมษายน ธนาคารจะทำการตรวจสอบ ที่ท่านยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ โดยท่านสามารถเช็คผลยื่นในการยื่นทบทวนสิทธิ์ ได้ตั้งแต่ ห้า เมษายนถึง สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ถ้าทบทวนสิทธิ์ผ่านนะครับ จะได้รับเงินสองรอบนะครับ รอบละ สองพัน บาท คือ ห้า เมษายนและ สิบสอง เมษายนนะครับ พอเงินเข้าในส่วนของกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ มสามสาม นะครับ จะได้ใช้เริ่มใช้ได้ ห้า เมษายนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภา สามารถ รวมยอดใช้ในครั้งเดียวได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นตามตารางนี้นะครับ สำหรับข่าวสารในคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ท่านสามารถกดติดตาม เพจนะครับ เพื่อได้รับข่าวสาร ในครั้งหน้าต่อไปนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม เพจให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ